ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือน ธันวาคมนี้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างวันนี้เราจะมาดูราศีของท่าน ในช่วงของเดือนธันวาก็พูดได้เลยว่าในช่วงนี้เริ่มแต่งตั้งแต่ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้น ทุกอย่างก็จะมีการเปลี่ยนแปลงและจะมีการคล่องตัวขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงกระทั่งสิ้นเดือนธันวาคมนี้ทุกอย่างจะประสบกับความสำเร็จ รวมถึงในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภและความรัก รวมถึงในด้านของสุขภาพก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัด ในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนั้น จะพบจะเจอกับความสุขความสุขกายสุขใจรวมถึงในด้านของการเงิน ก็จะมีการคล่องตัวรวมถึงในด้านของโชคลาภก็จะดี จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโต จะมีเกณฑ์ที่จะเป็นเศรษฐีก็ว่าได้ แต่ก็ต้องขอเตือนชาวราศีพฤษภไว้ว่า ในช่วงนี้ถ้าหากว่ามีของมีสิ่งดีๆก็ต้องมีสิ่งที่ท่าน ต้องระวังไว้ในช่วงนี้ก็มีอยู่บ้าง สิ่งที่ไม่ดีก็มีสิ่งที่ดีก็มีคละเคล้าปะปนไปเพราะฉะนั้น ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านมีการเปลี่ยนแปลง ครั้งยิ่งใหญ่ชาวราศีพฤษภนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลง ในด้านของการเงินการเงินที่ผ่านมานี่นั่น ที่มีปัญหาติดติดขัดขัดบางทีก็มีหนี้มีสินเกิดขึ้นการเงินนั้นจะไม่คล่องตัว ในช่วงก่อนนั้นหยิบจับอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอจับจ่ายอะไรก็ไม่ได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการเหตุนี้ จึงทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีความเดือดร้อน ท่านจะทำธุรกิจอะไรไม่ว่าจะการค้าขายก็มีอุปสรรคติดขัดอยู่ตลอด ในช่วงก่อนนั้น แต่ต่อจากนี้ไปในช่วงของเดือนธันวาคม จะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดี จากที่เราไม่เคยมีก็จะมีเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนหยิบจับอะไร ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการบางคนนั้นได้จับเงินหมื่นเงินแสนก็มีดวงของท่านจะพุ่งแรง ไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้ ชาวราศีพฤษภนั้นจะมีดวงที่โดดเด่นในด้านของการเงิน ดังที่กล่าวมาแล้วในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะมีหนี้มีสิน เท่าไรท่านก็จะได้ปลดหนี้ปลดสินได้ในช่วงต่อไปนี้ท่านจะประสบกับความสุขอย่างยิ่งและจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนท่าน คอยช่วยเหลือ เราอยู่ในในช่วงนี้ถือว่าเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองดวงของชาวราศีพฤษภนั้นในช่วงนี้ถือว่าดวงดีอย่างมากๆพอถึงในช่วงของสิ้นเดือนธันวา หรือว่าถึงปีใหม่นี้นั่นจะส่ง ความคาดหวังที่ดีสิ่งที่ท่านเคยรอคอยก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ หรือสิ่งที่ท่านรอคอยไม่ว่าจะเป็นในด้านของการเงินการงาน ความรักก็จะคล่องตัว จะมีความสุขภายในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของโชคลาภคนที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภนี้นั้นในช่วงของเดือนธันวาจะมีโอกาสได้รับแต่สิ่งดีๆในเรื่องของการงานก็ดีท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านเรียกว่า เป็นงานที่ดีเป็นงานที่มีคนอยากจะทำอยู่ด้วย ในช่วงนี้ถือว่าการงานดีการเงินก็ต้องดีมีตามมาเพราะฉะนั้น ในเรื่องของโชคลาภดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้น ในช่วงของเดือนธันวาเรียกว่าดวงของท่านมีความสดใส ทำอะไรก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้ในเรื่องของการลงทุนก็ยิ่งดีใหญ่ ในช่วงของเดือนธันวาบางคนนั้นลงทุนอะไรไป ก็จะได้กำไรกำไรที่ดีมีคนช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่าน คนที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภนั้นในเรื่องของการงานในช่วงของเดือนธันวาถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีบางคนนั้นว่างงานตกงานไม่มีงานทำก็จะมีงานทำขึ้นมา ในช่วงนี้ท่านไปสมัครงานอะไรก็จะได้ ท่านอยากได้งานอะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการเรียกว่างานหาง่ายเงินก็จะหาคล่อง ท่านมีงานทำที่ดีท่านก็มีเงินมีทองเรียกว่าการเงินการทองไม่มีการสะดุด ไม่มีการติดขัดอีกต่อไปในช่วงนี้ท่านยิ่งขยัน ยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านอีกด้วย ในเรื่องของการงานดีการเงินก็ดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนธันวานี้ก็จะมีดี มากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวังสิ่งที่ดีๆนั้นก็มีอยู่มากมาย ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ ในเรื่องของการงานก็อีกเช่นเดียวกันงานที่ท่านทำนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ดีมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่าน บางคนนั้นมีงานจนล้นมือเรียกว่าต้องจ้างคนงานมาช่วย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานของคนที่เกิดอยู่ในราศีเมษ ในราศีพฤษภนี้นั้นก็ถือว่าดวงของท่าน มีความสดใสอย่างมากทำอะไรก็มีความสำเร็จในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั่น ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภนั้นจงหมั่นอุตสาห์ตั้งอกตั้งใจทำท่านยิ่งขยันทำในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำบางคนมีเหลือเก็บเหลือกวากอีกต่างหากในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั่น เรียกว่าการงานก็ดีการเงินก็ดีในช่วงนี้บางคนได้ใหญ่ได้เป็นใหญ่เป็นโต มียศถาบรรดาศักดิ์อีกด้วยบางคนนั้นได้เป็นเจ้านาย บางครั้งบางคราวเมื่อก่อนนี้ท่านเคยเป็นลูกน้องแต่ต่อจากนี้ไปท่านอาจจะได้เป็นเจ้านายเขาบ้าง จะมีคนยกย่องเทิดทูนให้ท่านนั้นได้ทำงานที่ดีมีชื่อเสียงอีกด้วย ในเรื่องของการเงินการทองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีคนที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภนั้นจะมีเงินมีทองหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำบางคนนั้นมีคนคอยสนับสนุนให้ท่าน ได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตก็มีในช่วงของเดือนธันวา ถือว่าดวงของแต่ละคนนั้นจะไม่เหมือนกันคนที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภนั้น บางคนก็ร่ำรวยบางคนก็พอมีพอกินก็ถือว่าในแต่ละคนยังไม่เหมือนกัน ในเรื่องของการทำงานก็อีกเช่นเดียวกันบางคนนั้น ก็ได้งานที่ดีทำบางคนก็ได้งานที่เรียกว่าเหน็ดเหนื่อยหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรในเรื่องของการเหน็ดเหนื่อยก็ถือว่าไปมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอีกเรียกว่าท่านมีจับจ่ายใช้สอย อยากได้อะไรอยากกินอะไรท่านก็สามารถซื้อได้ ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพฤษภก็จะไม่ด้อย น้อยกว่าราศีใดๆในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั่น เรามาดูในด้านของสุขภาพและพลานามัยในช่วงนี้ก็ให้ท่าน อย่าเครียดให้ท่านตั้งอกตั้งใจจะทำอะไรก็ทำไปเรื่อยๆสำหรับท่านใดที่สูงอายุก็ให้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของการเจ็บป่วย อันนี้อาจจะมีเกิดขึ้นได้เล็กๆน้อยๆบางทีบางครั้งก็เกิดขึ้นบางทีก็ไม่เกิดขึ้นกับเราเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูดวงนี้ก็เป็นการ เชื่อของแต่ละบุคคลบางคนนั้นก็เกิดบางคนก็ไม่เกิด บางคนก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในช่วงของเดือนธันวา ในช่วงนี้ถือว่าการทำนายดูดวงนั้น เราทำนายโดยส่วนรวมเราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นย่อมจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ต้องขอประทานอภัยกับท่านผู้ฟังด้วยก็แล้วกันเมื่อฟังกันแล้ว เห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังรับชมกันอีกต่อไปก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปนี้จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดี